นั่นน่าจะเป็นเพทาย สบายใจเฉิบปลากูตายหมดแล้วมั้ง นี่เนี่ยจ้อยข้างหลังนี่จ้อย แล้วคุณสมคิด เฮ้ยเพทายร้อยน้ำเหมือนนาคเลย นี่จ้อยตามจ้อยตาม เพทายว่ายเก่งจัง อ่านี่คือคุณเพทาย สบายใจสบายใจ สมคิดไม่ไหวบ้างวะสมคิด สมคิดพอแล้ว คิดเย็นแล้วโอเค เพทายยังไม่หายย้อนยังไม่หายย้อน อ่าเพทายขึ้น เห็นจ้อยแวบๆได้ไงจ้อย ไปแล้วสามพ่อลูกนี่มีความสุข สมคิดนี่สมคิด ไปแหละ ไอ้จ้อยออกไม่ได้ครับ ไอ้จ้อยหาทางออกไม่ได้ครับ เอา เอาอีจ้อยกู ทางนี้ไม่มีทางออกเลยพี่จ้อยเอามีอยู่ <laughs> ยังไงวาย ทำไมมาสะบัดใส่ป้าป่ายอ่ะ วิ่งเล่นไป